ยินดีด้วยครับที่คุณเดินทางมาถึงเรื่องที่ 15 แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าขานในหมู่คนเล่นรถมือสอง เป็นเรื่องราวที่ทั้งหลอนและแฝงไปด้วยความเศร้า ถ้าพร้อมแล้ว ปิดไฟแล้วเลื่อนลงไปอ่านกันครับ เรื่องที่ 15 รอยยิ้มจากกระจกหลัง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มชื่อตั้ม พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งได้โบนัสก้อนใหญ่ เขาตัดสินใจซื้อรถเก๋งมือสองสีดำสภาพนางฟ้าคันหนึ่ง ราคามันถูกจนน่าตกใจ เจ้าของเต็นท์รถบอกแค่ว่า เจ้าของเก่าร้อนเงิน รีบขาย ตั้มไม่ติดใจอะไร คิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้ของดีราคาถูก คืนหนึ่งหลังจากทำโอทีจนดึก ตั้มขับรถกลับบ้านผ่านเส้นทางลัดที่เป็นถนนสวนเลน เปลี่ยวและมืดสนิท ฝนเริ่มตั้งเค้าตกหนัก บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงแอร์ทำงานหึ่งๆ ขณะที่ขับไปเพลินๆ จู่ๆ วิทยุก็เปลี่ยนคลื่นเอง จากเพลงป๊อปกลายเป็นเสียงซ่า แล้วก็เงียบไป ตั้มเอื้อมมือไปปิดวิทยุด้วยความรำคาญ แต่หางตาของเขากลับเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างในกระจกมองหลัง ที่เบาะหลัง มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ เธอใส่ชุดเดรสสีแดงสด ใบหน้าขาวซีด ตัดกับผมยาวดำขลับที่เปียกโชก และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เธอกำลังจ้องมาที่ตาของตั้มผ่านกระจก แล้วฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันครบทุกซี่ ตั้มตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา เขาไม่กล้าหันไปมองข้างหลัง ได้แต่จ้องกระจกนั้นไม่วางตา ทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆ ยกนิ้วชี้ขึ้นมา ชี้ไปที่ถนนข้างหน้า แล้วกรีดร้องเสียงแหลมสูงจนแก้วหูแทบแตก เบรก ด้วยความตกใจสุดขีด ตั้มเหยียบเบรกจนมิด เอียด รถหมุนคว้างกลางถนนก่อนจะหยุดสนิท ห่างจากเสาไฟฟ้าข้างทางเพียงคืบเดียว เมื่อสติกลับมา ตั้มรีบหันไปดูเบาะหลัง ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่า คือเมื่อเขามองออกไปหน้ารถ ห่างไปเพียงไม่กี่เมตร มีสิบล้อจอดเสียขวางถนนอยู่โดยไม่มีไฟท้าย ถ้าเมื่อกี้เขาไม่เบรก ป่านนี้คงกลายเป็นศพคาที่ไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ตั้มรีบเอารถไปคืนที่เต็นท์และคาดคั้นความจริง จนเจ้าของเต็นท์ยอมสารภาพว่า รถคันนี้เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิง ใส่ชุดแดง ขับรถเร็วแล้วเบรกไม่ทันชนท้ายสิบล้อเสียชีวิตคาที่ สงสัยแกคงไม่อยากให้ใครมาตายซ้ำรอยแกมั้งครับ ข้อคิดจากเรื่องนี้ ของถูกและดีไม่มีอยู่จริงเสมอไป ก่อนจะตัดสินใจซื้อของมือสอง โดยเฉพาะของชิ้นใหญ่ ควรตรวจสอบประวัติให้แน่ชัด อย่าดูแค่ราคาที่ล่อตาล่อใจ สติคือเครื่องรางที่ดีที่สุด ไม่ว่าสิ่งลี้ลับจะมีจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่ช่วยชีวิตตั้มไว้จริงๆ คือสติที่ทำให้เขาเหยียบเบรกได้ทันเวลา การขับรถด้วยความไม่ประมาทคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆสไตล์นี้ และไม่อยากพลาดเรื่องเล่าเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนที่ชอบเรื่องผีได้อ่าน และอย่าลืมกดเพิ่มในรายการโปรดไว้นะครับ